โอเคครับ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีวันนี้บังยูมหาชนคนละล้าครับ เราอยู่ที่เสม็ดนางชีนะฮะเสม็ดนางชีนะฮะ เรียกว่าที่นี่เป็นจุดชมวิวที่ดังที่สุดในตอนนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เรามารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ บ้านเราเองนะครับ ไม่เคยมาเลยไม่เคยขึ้นมาเลยนะฮะแต่วันนี้นะฮะมาทักทายทุกคนด้วย นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากนะฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะกับบังยูมหาชนคนละล้าครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะฮะ ไปเที่ยวกันนะเสม็ดนางชีบูกิตครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูกิตนะครับ วันนี้เรามากับเพื่อนๆนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ติดตามกันด้วยนะครับใครอยากมาเที่ยวเสม็ดนางชีในช่วงนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะป้องกันตัวเองในเรื่องของแมสป้องกันตัวเองในเรื่องของ ป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 นะฮะเพราะว่าช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่หลายๆคนนะฮะ กำลัง เรียกว่ากำลังกลัวนะฮะเราก็ต้องป้องกันตัวเอง อย่าให้ ไวรัสโคโรนาลุกลามไป หลายๆจุดหลายๆที่นะฮะ มันเสี่ยงมากๆนะครับครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะฮะจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะฮะอยู่ในเขตอำเภอตะกั่วทุ่งนะฮะอยู่ตำบลคลองเคียนนะครับอยู่หมู่2บ้านหินร่ม นะครับบ้านของผมเองนะฮะผมยังไม่เคยมาเลยเนาะเรามาที่นี่นะฮะครั้งแรกนะฮะจริงๆบ้านเกิดตัวเองยังไม่เคยกลับมานะครับไม่เคยมาเที่ยวที่นี่นะวันนี้ขอกลับบ้านนะฮะมาชมทิวทัศน์สวยๆกับบังยูมหาชนคนละล้าฮะที่นี่ยังมีนักท่องเที่ยวนะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะก็อย่าลืมแล้วกันใครที่ ท่องเที่ยวนะฮะอย่าลืมป้องกันตัวเองใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิด -19 นะฮะกำลังมาแรงนะฮะขอให้ทุกคนนะป้องกันรักษาตัวเองดูแลตัวเองกันดีๆฮะไปกันครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะฮะไปชมกันว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้ร้านกาแฟบนเสม็ดนางชีนะครับ นี่เป็นร้านกาแฟนะฮะ ร้านกาแฟร้านอาหารเสม็ดนางชีบูกิต นะฮะคนที่มาก็แวะมา เที่ยวกันได้นะครับวิวสวยๆนะฮะ มีที่ถ่ายรูปนะฮะรังนก นะครับ โอเคครับวันนี้เราเนี่ยฮะกาแฟนะฮะสั่งทานได้ที่นี่นะครับเสม็ดนางชีบูกิต นะครับใครที่มาเที่ยวเสม็ดนางชีก็อย่าลืมนะฮะ อันนี้นะฮะ นี่คือกาแฟที่เราสั่งมาทานนะมีให้เลือกเยอะแยะเมนูที่นี่เพียบนะฮะมาเลยครับบรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเสม็ดนางชีบูกิตนะฮะ อยู่ด้านบนสุดนะฮะ ที่นี่จะมีร้านกาแฟด้านหลังผมนะครับ วันนี้บังยูพามาชมนะฮะบรรยากาศใครที่อยากมาเที่ยวนะฮะ ก็มากันได้ที่นี่นะครับเสม็ดนางชีบูกิตนะครับ เป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดพังงานะฮะ ใครอยากมาเที่ยวก็เรียนเชิญฮะ ที่นี่นะครับ อยู่ในเขต อำเภอตะกั่วทุ่งนะฮะ อยู่ในตำบลคลองเคียนนะครับ มาที่บ้านหินร่มนะฮะ อยู่ที่หมู่2นะฮะ ก็แวะมาเยี่ยมเยือนกันได้นะฮะ มาชมวิวนะฮะ สวยๆ บรรยากาศดีๆที่นี่นะฮะ มานั่งทานกาแฟกันที่นี่นะครับ โอเคครับ วันนี้เราเนี่ยฮะกาแฟนะฮะ สั่งทานได้ที่นี่นะครับเสม็ดนางชีบูกิต นะครับ ใครที่มาเที่ยวเสม็ดนางชีก็อย่าลืมนะฮะ อันนี้นะฮะ นี่คือกาแฟที่เราสั่งมาทานนะ มีให้เลือกเยอะแยะเมนู ที่นี่เพียบนะฮะมาเลยครับ บรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีนะฮะ
พูดถึงที่เป็น ได้พวกเรามี